นะคะสวัสดีนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ นะคะ เมื่อกี้นะคะ กลับไปกลับมานะคะ ก็เลยนะคะ ล้มไปเลยนะคะแม่ๆนะคะ นี่นะคะ ก็นะคะนี่นะอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่านะคะทางบ้านเรานะท่วมจริงๆนะคะแม่ๆวันนี้นะคะ จะไปร่วมงานศพนะคะ ที่บ้านสำโรงนะคะ นะคะตอนเผาก็มาเผาอยู่ที่บ้านท่าม่วงนะคะ เพราะว่าเมนเมนรุของเรานะคะหรือเมนวัดวัดป่านะคะ อุดมพรของเราจมไปแล้วนะคะ ก็ได้คุณพ่อนะคะ แปลกนะคะคุณพ่อสุรศักดิ์นะคะ มาช่วยนะคะพายเรือส่งหญิงนิ่มค่ะแม่แม่ๆนี่ก็เป็นคุณนะคะตาของนะคะน้องมากมีนะคะ พี่น้องกันเองนะคะแม่แม่ๆค่ะ ที่ท่านมาช่วยนะคะ พายเรือ <laughs> พาแค่คนเดียวมานะคะแม่ <laughs> ฝากชีวิตแก <laughs> นะคะ เรือนะคะบัญชีจำเนาะนะคะจำสองคนเท่านั้นนะคะ บัญชีจำ นะคะนี่ก็ไปวัดบ้านท่าม่วงนะคะ เพราะว่าวัดท่าม่วงนะเมนยังไม่นะท่วมเท่าไหร่ค่ะแม่แม่ โหการพายเรือนี่มาก็นะคะ ประมาณสามสิบนาทีได้หรือชั่วโมงหนึ่งเนาะ <laughs> ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกับเราได้นะคะ นะคะก็เรียนเชิญนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะคะ
ตู้ตู้นี่คือแต่ตู้
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายได้นะคะแม่แม่
ฮะ
ตู้แต่ตู้กี่
ดูมันจี
สู้ๆค่ะ <laughs> อย่างเงียบนะคะ ก็วันนี้นะคะไปไปไปงานศพนะคะ
นี่ตู้กี่จอดตรง
ดู
แม่
โมมันจะโมรอบสุดท้าย
อือฮึ เรามาไม่ทันนะคะ เราไม่มาเรามาเรือใหญ่ไม่ทันก็นะคะอาศัยเรือเล็กๆแล้วกันนะคะคนพายมีแค่สองฝีพายเท่านั้นนะคะหญิงนิ่มมานั่งเป็นกำลังใจให้ค่ะ <laughs> แม่แม่นะคะ อย่านะคะอย่ามีอะไรนะคะ อันไออะไรนะ จระเข้ลาคอสมาด้วยนะ นะคะก็ วันนี้ก็ได้นะคะดีใจมากที่ได้มาร่วมงานศพนะคะ ท่านก็นะ ลำบากค่ะแม่แม่ลำบากมากเลยช่วงนี้น้ำท่วมนะคะ เราก็ต้องสู้ๆนะคนที่อยู่ก็ต้องสู้กันไปนะคะ ค่ะนะคะ มันตรอแล้วมันตึกแกนี่แต่มันตึกหนึ่งเลยเนาะหนูเคยนี่แต่มันตรอ
เมียนหนึ่งขยัน ที่มันโหจะไปไหน
เออหนูหายนู่นมันตรอเพียหนึ่งมันตรอเพียมันมันมันมีมันมีคลื่นเผ็ดอะไรค่ะ
เป็นหัวเจาะทางนี้เจาะ
จะรุยกับไปขนม
ใกล้จะถึงแล้วค่ะแม่แม่ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
เห็นแต่เมียนลอยๆอยู่นะ เมียนลอยน้ำ
เห็นเห็นเห็นเมนนะคะ บางคนบอกว่าเอ้า เมนไม่จมไหมไม่จมไงแม่แม่ อันนี้เป็นวัดป่าเออในวัดวัดท่าม่วงนะคะ อีกฝั่งของนะคะ บ้านบิงนะคะ ตอนกลับต้องขี่ขี่เรือใหญ่แล้วแม่แม่ ได้ได้ธรรมชาติมากเลยนะได้ใจมากเลยค่ะแม่แม่ สองฝีพายนะคะ
ตอนขากลับจะหนึ่งหนึ่งเครื่องจักร
กี่บันบันบันทหารทมมวยรถทหารทมแมงรถกี่บันทหารตู
รถโอ้ยทหารเลย
รถทหารวะ
อืม
รถอะไรอ่ะว่า
ของยังเป็นไม่รถทหารแต่ใดเนาะแม่น่ะ
มอปี จังหวัดเลยนะ มอปีจังหวัด
แต่ของยังมันบ่ใช้รถทหารทมนูโมเวียเวียพอดให้เนาะ
เอออันนี้ตัวทมเลย
อันนี้ยาตูดโม
อันนี้อยู่ตัวทมเลย
อาตูทมนู่นเออโอเคเนาะบาทาตูยังของยังมันพัดเพยได้ขึ้นนี่ให้เนาะไป
อันนู้นเป็นของอส
อืม
อันนี้เป็นของไอ้เตเต้ทับโบ
อืมยังจะน้อยไปโมไปมั่นใจจังគ្នា អងៃនោះណាបើបានយកអាទូធំនូម៉ូអូខេនៅ អានេះ ក៏ស្រីវស្រីវ ងោស្រីវងោអាតដល់អាបានត្រណាพนักงานโบกไปโบกจนไปทหารก็เธอการยาเออ
แล้วไป แล้วไป อืม
นี่นูก็เจนี่นี่ก็เจยังถัง
ปล่อยให้เขาไปที่ไหนก็ได้
เขาทำงานเขาเขาต้องเขาลองมาแล้วเขาลองหลายครั้งแล้วไม่ต้องไปโบกเขาหรอกอันนี้มุ้ยตัวซ้ายอันนี้มุ้ยตัวขวาอันนี้เตาดิ้งต้องขนาดก็ยิงก็ทหารจีลัง
ดีไม่ได้คนรับใช้ประชาชน
ไม่คือคนที่มาบอกทางนะไม่ต้องบอกเขาหรอกแต่ยังก็ทหารจีไม่ประชาชนได้ยังไม่อาจจะเบิ่มดละปี ต้มเตาอันนี้เตาต้มเตา ตู้นี่ซ้ำในกระเทินยั่วเนาะ นี่เครื่องขนาดนี้ก็โอเคแล้วใช้ได้อยู่แล้วนี่ เรารอเรือใหญ่นะคะหลายครั้งแล้วแต่อย่างนี้ไม่เคยได้ขึ้นเรือใหญ่สักทีแม่ๆนะคะสงสัยยังไม่มีโอกาสแน่ๆเลยนะคะ
นี่เห็นไหมจอดรอแล้วนี่
อืมนะคะเครื่องที่เข้ามานะคะรอบตัวใหญ่อันนี้ชนอะไรคะ อ้าวถึงแล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะเนาะ <laughs> นะคะมาถึงแล้วนะคะ
เวลาเธอ
แต่โอ้ยเมียนงอนเอา
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่น
ได้ เวลาจ้าจ้ากันเออไอ้พัดนั้น
เออเออ เอาไป
หมดแล้ว
จุดเสมียนได้เกยเกยไหม
นี่เคยจะเป็นนี่นี่
จ้ะ นะคะมาถึงแล้วนะคะ
นะครับซึ่งประกอบไปด้วยผู้เป็นสามี บุตรธิดา และนางและญาติพี่น้องของคุณแม่เป็นชนนรัง
นะคะมาถึงแล้วนะคะ
เข้าประกอบพิธีในการถวายเครื่องไทยธรรม แด่คณะสงฆ์องค์สวดมาติกาบังสุกุลทั้งสิบสองรูป
นี่ก็จะมีนะคะเรือเจลมาหลายๆเรือเลยนะคะที่มานะคะ งานศพในครั้งนี้นะคะบางท่านก็มาไม่ทันบาง
ที่ได้ความเมตตาที่ตนเป็นสวดมาติกาบังสุกุล
บางท่านก็มาทันนะคะ
จะได้มันนึก
ในพิธีบำเพ็ญกุศลพระคุณเพลิงศพคุณแม่เป็นชนนรังคุณแม่ที่ใบทองนะครับ
ฮะ เอ๊ะอันอันนี้ อันนี้เหรอ ไอ้ ไอ้จาก อืม โมไปตั้ง จากหมอน้ำหมด
มาไตร
เคยอยู่นั่นนี่ คงตามตลับครับ
นะคะ
มันคือ มันคือมันคือที่ทหารนี่ โอ้คนก็มาที่ตัวเอง
เลย
ครับในลำดับต่อไป เรียนเชิญคุณแม่เบียนเจริญรำ
นู่นก็ไม่มันเมียนเนาะ
พร้อมด้วยบุตรธิดา หลานๆของคุณแม่เบญเจริญรำตลอดไปจนถึงญาติพี่น้องของคุณแม่เบญเจริญรำเรียนเชิญท่านเจ้าภาพและผู้แทนท่านเจ้าภาพสิบสองท่าน
เราก็มาถึงนะคะ งานแล้วนะคะแม่แม่
เข้าประกอบพิธีในการถวายเครื่องไทยธรรมและจตุปัจจัยแด่คณะสงฆ์องค์สวดมาติกาบังสุกุลเรียนเชิญครับ ในเมื่อท่านเจ้าภาพได้พร้อมกันทางเบื้องหน้าอาสน์ทั้งสิบสองท่านแล้วในโอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านได้น้อมจิตตั้งใจ ประนมมือขึ้นตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราก็มาถึงนะคะพิธีการนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้ประคองไทยธรรมขึ้นถือไว้นะครับ
ศพแล้วนะคะแม่แม่นะคะ
แล้วกล่าวคำถวายตามดังนี้อิมาเน มะยังพันเต จตุปัจจยาเน ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมาเน จตุปัจจยาเน ปฏิคันหาโต อัมมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งจตุปัจจัย พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่คุณแม่เบญเจริญรำ ผู้ที่ทำกาละ ล่วงลับไปแล้วด้วย ตลอดสิ้นกาลนานเทิน
สาธ
สาธุ เรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ตามลำดับนะครับ
นะก็นะ ขอให้นะคะ ขอไว้อะไรแด่แม่เบ้นนะคะ
หลังจากถวายเสร็จสิ้นเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้กราบสามครั้งนะครับ
ที่ผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะก็หญิงนิ่มก็ได้มาร่วมงานนะคะ ส่งนะท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะก็ขอให้นะคุณแม่นะคะ
หลังจากนั้นกลับประจำอย่างที่รับรองตามเดิม
เดิน
ในลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านเจ้าภาพและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะเป็นนะ นางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะคะแม่แม่ก็วันนี้หญิงนิ่มก็ขอจะอนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ
ได้เตรียมตัวกรวดน้ำเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ตามเจตนาบุญที่ทุกท่านได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงการบัดนี
เป็นการนะคะไว้อะไรให้กับนะคะคุณแม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังหญิงนิ่ม้ช่องเล็กด้วยนะคะแม่แม่ค่ะกราบขอบพระคุณ
ส่งไปถึงดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณแม่เบญชนนรำคุณแม่ผู้วายชน
ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านที่นะคะเสียสละเข้ามารับชมรับฟังนะคะคลิปดีจากหญิงนิ่มค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ในโอกาสนี้ขอรัตนา